จังหวัดเชียงใหม่แพลนจัดงานฤดูหนาวระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยนายนิรัตน์พงศ์สิทธวรผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน การประชุมร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หารือเตรียมความพร้อมการจัดงานฤดูหนาว นางสาวเชียงใหม่และงาน OTOP ของดีเมืองเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่หนึ่ง โดยปีนี้ มีการกำหนดจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสาม มกราคม ปี หกเก้า เพื่อให้หน่วยงานข้าราชการและก็หน่วยงานรัฐวิสาหกิจสถาบันการศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ภาคเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดแสดงเทศกาลหรือว่าการให้บริการของภาครัฐตามภารกิจของหน่วยงาน อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของเมืองเชียงใหม่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นและผู้นำซึ่งภายหลังเนี่ยนะครับในงานก็จะมีการจัดกิจกรรมมากมาย ทั้งการจัดประกวดนางสาวเชียงใหม่ การออกร้านของกาชาด การจัดงานวันเด็กแห่งชาติ การออกร้านผลิตภัณฑ์ชุมชน หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ สินค้าตลาดประชารัฐ รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดเชียงใหม่ จะก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้ให้กับชุมชน และการจัดเทศกาลก็มีผลการดำเนินงานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงการจัดแสดงมหรสพคอนเสิร์ต การเฉลิมฉลองต้อนรับศักราชใหม่ ทั้งนี้นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าการประชุมในวันนี้เป็นการเริ่มต้นพูดคุยหารือแนวทางการจัดงาน เพื่อให้การจัดงานเป็นไปอย่างราบรื่นเกิดประโยชน์ต่อการจัดเทศกาลของหน่วยงาน การส่งเสริมอาชีพ ศิลปวัฒนธรรม เพื่อยกระดับการจัดงานให้มีสีสัน มีความน่าสนใจและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการจัดประชุมหารือร่วมกันอย่างต่อเนื่องต่อไป